ปืนที่ใช่ ice wall ที่ชอบแต่ถ้าเราไม่ใช่ยังไงเขาก็ไม่ชอบงอคำคมบาดใจเกงในบาดตูด รอบนี้จัดมา3ปืนนะครับ UMP สกา MAG-7 แล้วก็มี ice wall นักสืบด้วยไหนขอดูหน้าตากิจกรรมหน่อยโอ้โหชัดเลยก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงหมุน8ทีการันตีโลกไต สังเกตว่าในตู้รอบนี้มีโทเค็นพูใส่มาให้ด้วยนะครับ5อันเอาไว้แลกของรางวัลได้ส่วนของรางวัลใหญ่ในตู้เนี่ยเขาให้มาเป็นกล่องครับเป็นกล่องอะไรกล่องปริศนาฟ้าแลบหรือเปล่า ด้านในเนี่ยจะมีปืน3อันให้เราเลือกนะครับมีสกา UMP MAG-7 MAG-7 เนี่ยเป็นสกินใหม่เพียงอันเดียวที่อยู่ในกิจกรรมนี้นะครับก็บวกระยะ2เจาะ1ลบแม่นยำ1ดูดีๆนี่มันปืนปราณวาลีบ่ครับเนี่ย เป็นออร่าน้ำนะนี่ถือคู่กับชุดทันจิโร่หน่อยปานวาลีหรือปานฟองสบู่ ทันจิโร่นี่นายเลิกใช้ดาบแล้วใช่ไหมนายมาเล่นปืนแทน ส่วนอันนี้เป็น SKS ปีกนกบวกแม็ก1 damage 1ระยะ1อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับลูกเยอะยิงแรงและอันนี้ผมคุ้นมากเลย ice wall กล้องถ่ายรูปเหมือนเคยเห็นที่ไหนมันเคยมาไปทีแล้วเปล่าหรือว่าของเซิร์ฟนอกจำบ่ได้เหมือนกัน มาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะนายเองก็ล้างได้นะตู้8ทีน่ะ ครั้งแรกเริ่มกันที่9เพชรเหมือนเดิมนะครับปาบที่1ได้พลุ ปาบที่2ก็ได้พุ ปาบที่3ได้ SKS ปาบที่4ได้พลุปาบที่5ได้พุปาบที่6ได้พุปาบที่7ได้ไอวอลและก็ปิดท้ายเหมือนเดิมที่ปั๊บ8สุดยอดไปเลยนายได้เป็นกล่องตัวเลือก2อะไรคือตัวเลือก2นี่เราเป็นตัวสำรองใช่ไหม กล่องสารพัดนึกโปรดเลือก1 item อ่ะก็จะมี3ปืนขึ้นมาให้เลือกนะครับเฮ้ยไอ UMP ลายเสือเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ผมไม่ได้ถาวรเหรอเนี่ย เพิ่งเห็นคิดว่าได้แล้วซะอีกอ่ะจัดไปนะครับแม็ก7เสร็จทุกราย1กระบอก ปืนที่ได้มาก็ไม่ค่อยดีนะครับบวกแม็ก1บวก damage 1ลบระยะส่วนลูกซองเนี่ยก็เป็นแม็ก7ที่บวกระยะ2สายยิงไกลนั่นเองบวกจอเกาะแถมให้ด้วยแต่ลบแม่นยำนะฮะใส่คู่กับชุดทันจิโร่เนี่ยผมว่ามันไปด้วยกันได้อยู่นะ ปืนปานฟองสบู่ สรุปราคานะครับโดนไปกี่เพชรคุณผู้ชมดูได้บนหน้าจอนี้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูทั้ง MAG-7 SKS แล้วก็ iWar ด้วยนะอ่ะไปดูกันแบบจุกๆกันเลยดูให้เบื่อกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละ อ่ะพร้อมกันหรือยังครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็ไปดูเดี๋ยวรออะไรอะ มีใครได้ airboard ใบกล้วยอันนี้หรือยังครับ เป็น skin ที่ผมชอบมากที่สุดในรอบปีเลยนะเนี่ย ขี่ใบกล้วยล่อนลงมาจากท้องฟ้า นี่แล้วก็พอจะถึงพื้นก็เปลี่ยนเป็นกางร่มแทน ของจริงนี่ถ้าเกิดโดดลงมาพร้อมใบกล้วยผมว่ามันน่าจะแยกกันไปคนละทิศคนละทาง วันนี้กลับมาลงกันที่เมืองบาซิเลียอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้รู้สึกคนจะเข้ามาเล่นเยอะขึ้นหน่อยนะ ก็จะสนุกนิดนึงเพลินๆ เปลี่ยนบรรยากาศ แมปนี้มันดูสดใสดีด้วยแหละ สีมันจะออกแบบเขียวๆสว่างนะครับ แต่ว่าต้องเข้ามาเล่นช่วงแบบเย็นๆค่ำๆนะครับ คนมันจะเริ่มเยอะ ถ้าเล่นตอนเช้ากลางวันเนี่ย คนไม่ค่อยมี มีแต่บอท บอททำหน้าที่แทนไปก่อน ปกติเล่น freefire เวลาไหนกันครับ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเย็นใช่ไหม หลังเลิกเรียนหรือไม่ก็วันหยุดอะไรอย่างนี้ เอาเป็นลองเม้นคุยกันหน่อยแล้วกันว่าเล่นช่วงเวลาไหนกันบ้าง เพื่อจะได้สุ่มเจอกันไง วันนี้รู้สึกปืนมันแห้งๆยังไงก็ไม่รู้นะ หาไม่เจอเลย เดี๋ยวเราย้ายมาดูด้านข้างก่อน ตรงนี้มันมีบ้านหลายหลัง อาจจะโชคดีไง ฟาร์มโรงเรียนไม่เจอเลย มันต้องย้ายมาฟาร์มในบ้าน วันนี้พาแจ็คกี้มาด้วยนะครับ ลง2คนหาปืนไวกว่า
Okay.
นี่ไงเจอแวว 1กระบอก MAG-7 เสร็จทุกลายแน่นอน มาดูปืนกันดีกว่า และนี่ก็คือสกินใหม่ MAG-7 ปราณฟองสบู่ ผมก็ตั้งชื่อมั่วไปเรื่อยนะครับ เป็นสกินปืนสายหรอยนะฮะ บวกระยะ 2 บวกเจาะเกราะ 1 ลบแม่น 1 เอาจริงก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าลูกซองยังไงเราก็ต้องยิงจ่อๆใกล้ๆอยู่แล้ว บวกระยะมาผมว่ามันไม่น่าจะช่วยอะไรได้เยอะนะครับ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง 10 ล้านซับไวๆนะครับ ส่วน SKS เนี่ยหาไม่ยากนะครับ มันมีแจกฟรีอยู่ในตู้ม่วง เดี๋ยวเราต้องแว้นรถไป เนื่องจากว่าทางมันไกล เราจะเดินได้ไงใช่ไหม เดินไปเนี่ยไม่น่าจะถึง น่าจะโดนยิงก่อน วันนี้วงจบด้านซ้ายด้วยนะ จบบนภูเขา เราไปซื้อปืนที่ตู้ด้านขวา ผมว่าคนน่าจะเริ่มทยอยกันมานะครับ วงมันอยู่ที่สูง ขับขึ้นไหวไหมเนี่ย งั้น นี่ กระบะ all new ไต่เนินได้ด้วย ผมมารับปืนฟรีจากภาษีลงตู้ครับ ไม่ต้องใช้เหรียญซื้อนะ ก็คือมาถึงตู้เนี่ย เรากดรับได้เลย แจกฟรี แต่ยุคนี้ไม่น่าจะมีคนใช้เท่าไหร่นะครับมันตกยุคไปแล้ว SKS มาดูปืนกันและนี่ก็คือ skin ใหม่ SKS ปีกนก skin ใหม่หรือ skin เก่า อาจจะเป็นของเก่าแล้วเอาวนมาใหม่หรืออาจจะเป็นของใหม่แล้วเพิ่งใส่เข้ามาก็เป็นไปได้ นี่เดี๋ยวดู ice wall กันก่อน เป็น ice wall กล้องถ่ายรูปนะครับอันนี้คือสมัยแบบกล้องฟิล์มเลยนะเนี่ยด้านหลังก็ดูโอเคแต่ว่าด้านหน้ามันดูแบนๆน่ะ ตรงเลนส์มันน่าจะนูนออกมาเนาะ อันนี้เขาทำแบบติดเรียบไปเลย มาแจ็คเก้ปืนพร้อมคนพร้อมนี่เขาเล่นกันจนเหลือ25คนแล้วนะเนี่ยผมยังไม่เจอใครเลย ไม่รู้ไปไหนกันหมด แต่ตอนเนี้ยที่แน่ๆเห็นคนหนึ่งเก็บ airdrop อยู่รอพี่แป๊บหนึ่งน้องกำลังแว้นอุ๊ยซ้ายก็มี ผมปาดขวาเข้าซอกหลืบก่อนเลย หลบแป๊บเดี๋ยวรถพัง สับยิงวิติดโล่ มายืนยิ้มอยู่ริมต้นมะพร้าวเหรอแรงนะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมจะโชว์วิธี เคลื่อนย้ายในพริบตาอาจารย์เอ๋ ตัวเองอาบัตตะคำ อาบัตตะคำเหรอมันแปลว่าอะไร มันเป็นภาษาเอาไว้บวกหรือเปล่าเวลาจะยิงเราต้องพูดด้วยนะอาบัตตะคำ ภาษาคิดค้นขึ้นมาใหม่อาบัตตะคำ อาบัตตะคำอุ้ยผีกระสือเหรอแล้วออกกลางทุ่งแบบนี้ ลาก่อย ออกมาทำไม ออกมาเพื่ออะไร นี่แน่ตายคู่ไปซะ ไม่รู้จักซะแล้วทันจิโร่ปานฟองสบู่เลิกใช้แล้วนะโด่งดาบใช้แค่ตอนซ้ำอย่างเดียว บนเขาก็มาแจ็คกี้ เมื่อกี้ไอ้ตัวที่ยิงลงมาใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ได้ยิงผมเมื่อกี้เขายิงไอ้ตี้นั้นหรือเปล่าไอ้ตี้ที่ล่วงไปอ่ะ น่าจะใช่มั้ง เสียงปืนมันมาไกลมากเลยแสดงว่าบนเขาอ่ะมีอีกตี้กำลังมาแจ็คกี้มาทางนี้ เดี๋ยวเราจะ ดันซ้ายไป ตอนนี้เราอยู่ตรงวงสุดท้ายนะครับซึ่งคนมันจะไม่ค่อยเข้ามาหรอกแต่ว่ารอบๆเนี่ยคนมันจะเยอะ เดี๋ยวขอช้อปปิ้งแป๊บ ซื้อประตูวาร์ปเพิ่ม หลังๆรู้สึกจะติดนะเนี่ยไอประตูวาร์ปมีประโยชน์ในหลายๆสถานการณ์ ยังอยู่หรือเปล่าไอตีบนเขา มี ice wall ตรงก้อนหิน ขึ้นรถดีกว่าแจ็คกี้ มานี่เดี๋ยวพาไปชาร์จ แจ็คกี้ยิงใครอ่ะเขาโผล่มาแล้วเหรอ ตรงไหน ตรง ice wall ปะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะทันจิโร่ปราณประตูวาร์ป ไปเลยประตูวาร์ปฉันเลือกนาย เล็งดีๆ ปึ๊บ แล้วก็วาร์ป
อาจารย์ตัวเอง
อาจารย์เอตัวเอง <laughs> งงดิ มาได้ยังไง
Quadra kill.
ไม่ต้องงงนะผมก็งงเหมือนกันมันมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาไว้หล่อยได้ดีเลยนะเจอคนแอบไกลๆอุ้ย เดี๋ยวดิ ใจเย็นอุ้ยใส่ไอตัวตุ๊กตาหมีมาด้วยมันยิงทะลุ กำลังโม้ไอ้นี่ก็เปิดใหญ่เลยน่าจะเพื่อนเขา ตีเดียวกันนะเปล่า ตีเดียวกันหรือเปล่าเบลอยากตึง เป็นไง นี่ไงอยากตึง
Dominating.
ล้มดังตึงเนี่ยแหละ เฮ้ย มายังไงครับนอน เพิ่งตายไปเมื่อกี้โดดมาใหม่อีกแล้วเหรอ ตีเดียวกับทางซ้ายปะเนี่ย
Unstoppable.
หรือว่าไม่ได้มาด้วยกัน ทันจิโร่เริ่มหลอนแล้วไอ้ทางขวานี่ก็ยิงไม่ยั้งเลย ไม่โผล่มาด้วยนะ อุ้ย แจ็คกี้ help me please สวย ดีนะมีไอวอล มันละทีนี้ตั้งป้อมยิงกันอยู่ขอบวงนี่แหละ เป็นนะไอตัวซ้ายเนี่ยไม่ออกง่ายด้วย เฮ้ยอ้าวลงอย่างนี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อู้จะตายนะจะตายนะ เจ็บหนักนะ นอนคิดว่าไอวอลแล้วจะรอดเหรอ เดี๋ยวก่อนไอตุ๊กตาหมีแป๊บนึง อุ้ย ยิงแจ็คกี้หรอ ยิงแจ็คกี้หรอ เดี๋ยว อย่าเพิ่งซ้ำทันไหมเนี่ยอาจิ๊บปึ๊บปึ๊บทันอยู่
Rampage. Killing spree.
ตีซ้ายเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตีเดียวกับ2คนตรงนี้นะเขาน่าจะชุบมาจากตู้รถเข็นตรงนั้น เดี๋ยวขอลองวัดหน่อย อ้าวล่วง เจ็บนะน่ะ SKS ถึงจะไม่ลั่นแต่ก็ยิงแรง ถ้าได้ยิงนะ ส่วนใหญ่มันจะยิงวัดกับเขาไม่ทันโดนปืนลั่นลูดหมดก่อน ว้าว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 ใจเย็นข้างล่าง ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน เล่นอะไรหืม หมดตี้นะหน่อนนอน แจ็คกี้ล่วงเลยกะจะรีบวิ่งมายิงไม่ทันล่วงก่อน <laughs> ไม่เป็นไรตู้รถเข็นมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย จะมาแย่งชุบอย่างนั้นเหรอ ดูด้วยตู้ใครนี่จอดรถจองเอาไว้ นี่มันรถเราหรือรถใคร ไม่ใช่รถเราด้วยเมื่อกี้รถเราขับไปที่อื่นแล้ว เฮ้ย ใครเขาขี่หัวซ้อนกันมา <laughs> เล่นอะไรกันกลางอากาศขอเล่นด้วยนะ ไปโถมมันจักกี้ หลังไอวอล ยิงโคมให้ อุ้ย
Killing spree.
สะดุ้งเลยโดนโฮมเมอร์เข้าไป โดนทีที่เดินไม่ออก บนเนินมีนะ ตัวหนึ่งหลังเนินไปชาร์จมันจักกี้ เดี๋ยวตามไปติดปราณประตูวาร์ป ตอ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 อุ้ย เอาเฮ้ย เอ็งเป็นใครเนี่ย ตีไหนก็ไม่รู้ มัวไปหมดขอซ้ำก่อนนะเริ่มงงอุ้ยแล้วชุบทันไหมในวงก็มีสวยแล้วแจ็คกี้ พันยาทันไหมเนี่ย อูแด งานมาแล้วทีนี้ <laughs> มันชุบไม่ได้แล้วมันอยู่นอกวง วงมันเจ็บจัดเลยนะเหลือแค่นี้โธ่ในที่สุดแจ็คกี้ก็ได้จากไปก่อนวัยอันควรไม่น่าเลยเห็นกันอยู่หลัดๆแม่เกมนี้ชุลมุนวุ่นวายดีจริงๆ คือต้นเกมเนี่ยไม่เจอใครเลยนะวิ่งเอ๋อเลยแต่พอท้ายเกมเนี่ยไม่รู้มาจากไหนโถมกันมา แต่ยังว่าได้ชำระบาปมันแมปใหญ่ด้วยนะครับกว่าวงจะบีบมาเจอกันมันก็ใช้เวลานิดนึง เอาละตอนนี้4คนสุดท้ายครับเจอในโดนเนี่ย2คนเหลือคนหนึ่งสแกนหาก่อน เอ๊ะ วีไม่แตก แม่โดนตัวละนิดตัวละน้อย เอ้า
Killing spree.
แล้วผมยิงคนไหนได้เนี่ย ตัวที่วิ่งออกไปหรือตัวตรงไอวอลเริ่มงงแล้ว <laughs> ลำดาบรอเลย มาคนสุดท้ายครับได้เวลาดวล จังหวะนี้ทันจิโร่ตัวตึง ปราณระเบิดเคลี้ยงไล่ที่โยนไปหนึ่งลูกก่อน มีวิ่งเล็กน้อย วิ่งเข้ามาทำไม เดี๋ยวเจอวิชาจู ผมจะโชว์ลูกซองระยะไกล ลูกซองระยะไกลรู้จักเปล่า เลิกใช้แล้วนะดาบเดิมเนี่ยเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้ลูกซองล่าอสูรกันทั้งนั้นแหละ โอเคประมาณนี้ครับ skin MAG-7 กับ SKS และก็ iWall ใหม่ก็เอาจริงไม่ค่อยดีนะมันคือเป็น skin แบบใช้งานไม่ได้จริงอ่ะคือถ้าสุ่มมาก็เอาไว้ลกคลังอยู่ดีนะครับเดี๋ยวเก็บเพชรไว้รอซื้อ skin อื่นๆที่มันใช้งานได้จริงๆดีกว่าเนาะ